สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube คนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดเรื่องนะครับ พันธุ์ข้าวนะครับ นี่ครับ พอดีมีคนถามนะครับว่า ข้าวหอมนาคาเป็นยังไงนะครับ ว่า ตามเขาไหมครับ เขาพูดไหมครับว่าแตกกอดีไหมนะครับ หรือว่าออกรวงสวยดีไหมนะครับ ผมจะพาดูเลยนะครับ ผมก็เป็นคนทดลองเหมือนกันนะครับ ครับ นี่ครับการแตกกอนะครับ สำหรับผมแล้ว การแตกกอนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ก็กล้องก็ไม่สวยนะครับ แต่ข้าวสวยนะครับ ไม่ได้โปรโมทอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขายพันธุ์ข้าวนะครับ นี่ครับ การแตกกอนี่ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ซื้อมาทดลองนะครับ ไม่ให้ใครโกหกนะครับ โกหก ผมได้นะครับ นี่ครับ ผมลองกินแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ถือว่าผ่านโอเคนะครับ ปีหน้าผมก็จะใส่ข้าวนี้นะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าผมมาลองนาปีแล้วนะครับ ผมเลยได้ กินดูแล้วนะครับ สำหรับผมแล้ว ผ่านนะครับ โอเคครับ ข้าวไม่แข็งนะครับ อ่า นี่ครับ พอประมาณนะครับนี่ นี่ก็ตรงนี้นะครับ เอา ต้นข้าวนะครับ ไปซ้ำนะครับหลกเอาแล้วก็ ไปซ้ำตรงนู้นนะครับ ซ้ำตรงที่ไม่ออกนะครับ ดินตรงนี้ก็ไม่สวยนะครับ เพราะว่าเอาหน้าดินออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าดินปรับใหม่นะครับ ปรับปีนี้ครับ ไม่มีฝุ่นใส่ด้วยครับ ข้างเคียงครับ มาดู นี่นะครับ ข้างเคียงครับ เจ้าจัดมินนะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาลองอีกนะครับ เขาบอกว่านุ่มกินได้นะครับ ผมก็เลยซื้อมาลองนะครับ นี่ นี่ครับสอบหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณ สองงานได้หรือเปล่าครับ ประมาณสองงานนะครับ ผมหวานลองดูนะครับ นี่ก็ผมซื้อมาก็เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ยี่สิบโลนะครับ พูดเรื่องรวงนะครับ เรื่องรวงการแตกกอนะครับ การแตกกอนี่ก็โอเคครับ รวงก็โอเคครับ สำหรับผมนะครับ ผมไม่ได้มาโปรโมทเรื่องขายพันธุ์ข้าวนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ได้ขายนะครับ นี่ครับ จะพาดูเลยนะครับ ผ่านนะครับ โอเคครับ รวงสวยดีครับ โอ้ตรงนี้นะครับ ดิน ดิน ดินอะไรนะ ดิน ดินที่จูด ต้นไม้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยดีครับ ข้าวปนครับ ข้าวปนนะครับ น่าจะเป็นข้าวเหนียวครับ การแตกกอก็ดูเลยนะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับ ไม่ได้โดนน้ำนะครับ ดูครับ เมล็ดหนึ่งนะครับ ดู โอเคครับ ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับผมนะครับ ปีหน้าก็ผมก็จะทำ ข้าว เจ้าจัดมินนะครับ ตากแห้งนะครับ แล้วก็จะใส่ข้าว หอมนาคาไว้กินนะครับ นี่ก็ลองครับ ผมลองว่ามันจะถูกนาไหมนะครับ ข้าวบางพันก็ไม่ถูกพื้นที่นานะครับ ปรากฏว่าถูกนาพื้นที่นาครับ ก็ปีหน้านะครับ น่าจะได้ใส่ข้าวสองพันสายพันธุ์นี้นะครับ ผมก็จะไปหว่านนาปีนะครับ โอเคนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยนะครับ ดูครับมาดู โอ้สำหรับผมแล้ว ผ่านครับ ผมว่าหว่านทีไปนิดนึงนะครับ ไม่ซัน ไม่งั้นงวงจะโตกว่านี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ผมใส่นะครับ จะให้ดูนะครับ นกก็เยอะนะครับ ดูครับ นี่ครับ ผมใส่ขายดิบนะครับ ข้าวเหนียวครับ นี่ก็กินก็จะแข็งนิดนึงนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำนะครับ ให้กินนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เพราะว่ามันแข็งนะครับ กินได้ไหมกินได้ครับ นี่ก็ ข้าว อีเตี้ยแดงเล้าแตกนะครับ นี่ครับนี่ก็ใช้ได้ครับ นี่สำหรับคนที่ทำขายนะครับ ดูนะครับ ดูครับนี่ครับเพื่อน วะวานวันเดียวกันนะครับแต่ เพื่อนสุกไปแล้วนะครับ แต่นี่ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ไว้อีกสองวันนะครับ ผมก็จะมาเกี่ยวอีกนะครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับ ทำไมมันไม่สุกนะครับเพราะว่าน้ำ ไม่อยู่นะครับ ให้นี่ก็นี่ครับดูรวงครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้ กลัวนะครับยี่สิบเซนนี่กลัวครับรวงนะครับ ความยาวของรวงยี่สิบเซนนี่กลัวครับ ขนาดไม่งามนะครับ ให้นี่ก็ ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยครับปุ๋ยแพง นี่ ว่าโอเคครับผ่านนะครับ สำหรับสามสายพันธุ์นี้นะครับ ใครที่จะไปทำขาย หรือยังไงนะครับไว้กินก็ได้นะครับ ก็บางคนก็อยากรู้นะครับ ว่ามันจริงตามเขา โปรโมทไหมยังไงนะครับนี่สายพันธุ์นี้ผมก็ซื้อมาพร้อมกันนะครับ กับข้าวเหนียวหอมนาคานะครับพร้อมกันเลยนะครับวันเดียวกันส่งครับซื้อจากที่เดียวกันนะครับ นี่ข้าวเหนียวสองสายพันธุ์นะครับ ส่วนข้าวเจ้าจัดมินผมเพิ่งซื้อมาปีนี้นะครับมาลองดูครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ